สวัสดีครับ นี่วันนี้ FC มาหา นี่เป็นไง จะเอารถยางหนุ่ม จะซื้อรถเหรอ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อแต่ชอบดูทางไหน
ดูในเฟซครับ
เน
ดูในเฟซ
่
โอ้อยู่ปอะไรแล้วนี่
ชื่อ
ป.4 ครับ
ป .4 อันนี้ป .6
ป.4 แล้วป่ะเนี่ย อันนี้ป .6 บ่
ครับ
ป.4 คือไงก็ป
โอ้
เขาเป็นเพื่อนผมครับเขาซ้ำชั้น
.6 ป่ะเนี่ย
โอ้โห เรียนซ้ำสั้นบ่บักนะ
เฮ้ย
โอ้ยตาลีโตนแล้วเดี๋ยวเว้ย อันนี้เป็นหมู่กันเหรอ
ใช่ครับ
อยู่ไสบ้านอยู่ไสเนี่ย
เออ
อยู่ในเรือครับ
บ้านอยู่ไหนบ้านเอื้อโอ
อ๋อ้
เออขอทา
โปด
เรียนไหนลูก
เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาล1หนองกระเพาะอนุสรณ์
เทศบาลหนึ่งหนองกระเพาะตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
อ๋อเรียนอยู่เหมือนกัน
เราเสื้อหนูไปเห็นอย่างมากคือชมพู่เดี๋ยวลูก คือไปย้อมสีมาบ่ เสื้อขาวเป็นเสื้อชมพู่เถอะ ใส่ให้ให้เตอร์ผิดขวดนี่นี่แม่ก็ได้ ไปบอกแม่เลย
มีผู้สาวยังได้มีเอาเมียยังเนี่ย
ยังครับ
อ๋อยังบ่เอาเมียเลยบ่
ยังครับ
อ๋อมีผู้สาวจีบมีจีบอยู่บ่
มีจีบบ่บ่จีบเลยบ่
ไม่ครับ
ไอ้นุ่มล่ะมีผู้สาวไป
มีเมียยัง
ยังครับ
ยังบ่มีบ่
เอายังบ่เอาเมียอีกบ่
ยังครับ
ง่าย
เอาได้แล้วมั้ง
ไม่เป็นไรครับ
บ่ฟ้าวบ่
ไม่ครับ
เรียนอยู่ห้องไหนนี่ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่
ไม่มีทับครับ
ไม่มีทับครับ
ไม่มีทับแล้วเหรอ
มีแต่มที่มีทับครับ
อ๋ออันนี้ก็คือห้องเดียวเลย
ครับ
อ๋อ มันมีถึงมอะไรลูกมสามเหรอ
ม.3 ครับ
อ๋อ
แล้วบันไดเชี่ยวเมียหรือบ่เอาไง
ปานไหนเสียวเมีย
ม
นะ
ไม่รู้ครับ
บ่รู้
ักผู้ใดบ่ในโรงเรียน
มีผู้สาวบ่มักบ่
มี
ไม่
แอบฮักได้บ่
ไม่
ซื้อหยังนี่บักลาซื้อหยัง
หิวครับหิว
ฮะ
อันนี้หิว
หิว
หิว
โอ้
แล้วหนูอ่ะ
แทนครับ
แทน
อ๋อ
ซื้ออีหลีบ่หิว
ไม่ครับ ชื่อเอเดนครับ
เอเทน
อะไร
แต่ว่า
เห็นอะไรก่อน
เอเทนอะไรก่อน
ไม่ครับ แต่ว่าญาติทางพ่อเรียกว่าหิวครับ
อ๋อหิว
ที
หิว
นี้แต่ก่อนผมก็ ไม่ได้อะไรครับเขาก็เรียกผมหิวกันมาครับ
อ๋อ หิวหรือหิว
หิวครับ
หิว
หิวหิวกินอ๋อ
หิว
แต่ชื่อเขาหล่อนะ
นี่แหละจับแล้ว
เอเทนเอเทน ชื่ออย่างจ้าบอ่ะ
ล่าสุดเรียกไอ้หิวไปซะแล้ว
เอเอเทนกูเลยหายไปเลย
คนนั้นเรียกคนนี้เรียก
สุดท้ายตกลงที่หิว กูเลยหิวหมดมือเลยที่นี่
ติดตามอยู่ใช่ไหมแชร์หรือเปล่ากดแชร์
ไม่ครับ
ไม่แชร์
กดไม่แชร์ด้วย
ดูอย่างเดียวครับ
ดูอย่างเดียว
อ๋อดูอย่างเดียว
ไม่เผื่อแผ่ใคร
ดูแล้วต้องให้เพื่อนดูด้วยนะ ใช่ไหมบอกเพื่อนมาดูเยอะๆด้วย นี่พ่อมึงจะซื้อรถใช่ไหมนี่เดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยวเรารับค่าคอมมิชชั่นคันละ 5,000
5,000 โอ้ได้ค่าขนม 5,000 เลยนะจ่ายค่าเทอมได้
ได้ยินไหม ไปโฆษณาให้เพื่อน
3 เทอมเลย
ไปโฆษณาให้เพื่อนให้เพื่อนถ้าพ่อมึงจะซื้อรถไปเดี๋ยวกูจะพาไปวะเนี่ย พี่กูขายรถอยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ยเข้าใจไหม <laughs> ขับเป็นนายหน้าพามาเขามาซื้อมาดูรถเลยนะโอเคไหม โอเคไหมหิวเฮ้ยเอเดนโอเคไหม
เอเทน โอ้สื่อเรางามงามเลยพิมพ์พบนาม
พิมพัฒน์ครับ
พิมพัฒน์
นามแย้ม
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 โอ้สื่องามเถอะเว้ยแปลว่าอะไรพิมพัฒน์
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อีก
รู้อีก
คนนี้ชื่อแทนคุณครับ
แทนคุณ
แทนคุณ
ปานเดชา
โอ้ย
เบอร์
เป็นแฟนกันไหมนี่สองคนนี่เป็นแฟน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ครับ
เอา
อ๋อ
ไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอ
แล้วมาด้วยกันได้ยังไง
จะไปเล่นปั๊มครับ
โอ้จะไปเล่นปั๊ม
อ๋อแล้วปั๊
เขาพาผมซิ่งครับ
มเป็นไงมีของเล่นเยอะไหม
อ๋อ
เยอะครับ
เขาเก็บตังค์ไหม
ไม่ครับ
ไม่
เออ
ฝากบอกเพื่อนๆต่อด้วยมาเติมน้ำมันที่ปั๊มได้เลยปตท.ของเสียบิ๊ก
มาเล่นได้เลย
ครับ
ปตท.เฮียพล นะบริการดีนะไปดูปลายังปะครับ
ไปดูแล้วครับ
ดูแล้วครับ
ขโมยหรือยัง
เป็นไงปลาใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
แล้วได้ขโมยกลับบ้านยัง
เพิ่งไปเติมน้ำมันมาครับ
ฮะ
<laughs>
ไม่ได้ขโมยกลับบ้าน
ไม่ได้ขโมยกลับนะ
อย่าเอาเบ็ดไปซิดนะ
เอาเบ็ดไปตกแล้วหรือยัง ไม่ได้นะ
<laughs> เขาไม่เอาเบ็ดไปตกนะไปดูได้ถ่ายรูปได้นะชวนเพื่อนมาดูเยอะมาเติมน้ำมันเยอะโอเคป่ะ
ครับ
แล้วก็พา พ่อเอ้ยถ้าพ่อมึงรับเหมาก่อสร้างอยู่พ่อมึงอยากจะได้รถแม่มึงอยากได้รถเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูพาไปวันนั้นมีส่วนลดให้20,000มันน่ะ อยู่หน้าหมู่บ้านมันน่ะไปเดี๋ยวไอ้หิวพาไปมันน่ะ <laughs> โอเคไหม โทรมาหาพี่หรือทักเข้ามาใน
เอเทนเขาชื่อเอเทน
เอเทนทักมาหาพี่หรือว่าทักเข้ามาในเพจพี่ก็ได้โอเคไหม พี่เสม
โอเคไหม
ผมจะพาลูกค้าไปดูรถด้วยพี่
อ่า
แต่ว่าเอาพ่อแม่เข้ามานะอย่าเอาเพื่อนมึงมาเพื่อนมึงมาเซ็นสัญญายังไม่ได้นะ โอเคไหม
โอเค
มองทำไม
เกิน
เดี๋ยวลงคลิปให้เนี่ยนะ
ไปแล้วนะครับ
ฮะ
เออ
ไปแล้วนะ
ไปเลยเหรอ
โอเคไป
โอ้เดี๋ยวลงคลิปให้แล้วมาแชร์ด้วยนะ
ใจเย็นครับ
ใจเย็นซะด้วย เฮ้ยกูออกคลิปคนดูกูเป็นล้านเลย
เฮ้ย
เออ
ไปไหนปั๊มน้ำมันนะ ขับรถระวังระวังมันจะลื่นนะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อย่าแรงอย่าแรงเอเดนอย่าแรง
เขาพาผมไปซิ่งมาครับ
อย่าซิ่งอย่าซิ่งเอเดนนั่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 น
เออ เอเทน เฮ้ย